จุดประกายความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการ
ทันใดได้ยินเสียงกบอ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 บมาจากริมบึง
ความสุขเกิดขึ้นได้ง่ายๆใกล้ๆตัวในบ้านนี้เองเมื่อพ่อแม่อ่านหนังสือหรือเล่านิทานให้ลูกฟัง
อย่างตัวผมเองผมผมก็คิดคำว่าอาจะบอกรักแม่ยังไงดีก็เลยบอกบอกแม่รักแม่นะ
เปียโนนี่ก็คือใช้นิ้วทั้งห้าเล่น ถ้าเราเปิดใจเนี่ยทุกอย่างมันก็จะเกิดหมด
เชื่อมประสานสายใยแห่งความรักและศรัทธา
เราพาลูกเขาไปบ้านแล้วก็เจอเจอบ้านเจอพ่อแล้วอะถามว่ามาทำไม ทำแล้วคือช่วยแล้วมันมันมีความสุขจริงๆอะช่วยให้เขาแบบได้หลุดจากชีวิตตรงนั้นอะ
ทำไมเราถึงมีลมหายใจอยู่ได้ที่เรามีลมหายใจอยู่เพราะเขาให้โอกาสคุณแก้ไขชีวิตตัวเองถ้าคุณยังมีลมหายใจแสดงว่าคุณยังเปลี่ยนชีวิตคุณได้
ก็จะบอกทุกคนว่าอย่ามองมุมลบมากมองมองมุมที่ดีๆค่ะแล้วมันก็จะทำให้เรามีกำลังใจค่ะ
ก็อยากจะบอกไว้ว่าท้อได้แต่อย่าถอยอะค่ะ
อันดับแรกผมว่าใจต้องมาก่อนสำคัญคือใจต้องอยากจะเล่น
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระหมึกเรื่องหญ้าแฝกสามสิบกว่าครั้งเพื่อจะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่องเสมอมาครับ
ให้แง่คิดและอุทาหรณ์จากข่าวสารรอบตัว
เข้ามาทุกวันนะครับแล้วก็นานวันเข้าเนี่ยมันเริ่มเป็นคนใกล้ตัวเราเป็นคนที่เรารู้จัก
จะแทงก็ปัดก่อนปัดโอ้ใช่
รู้ไว้ก็เป็นทางดีนะคะคือดีกว่าที่ไม่รู้เลยแต่สำคัญที่สุดก็คือสติ
อยากจะเตือนผู้หญิงทุกคนที่อยากมีเงินมีตังค์เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือความไว้ใจอะค่ะเพื่อนนี่แหละค่ะทำนั่นเอง
หน้าตาอย่างเงี้ยออกไปก็ต้องเอาหน้าออกถ้าหน้าเป็นแบบนี้มันก็อายเขาเพราะว่าเราไปหลงผิดซื้อของที่ไม่ดีมาใช้
การดำเนินคดีการดำเนินตามกฎหมายเนี่ยควรจะมีความละเอียดอ่อนมากขึ้นขนาดไหนและเอาจริงเอาจังมากขึ้นขนาดไหนคะ
สร้างแรงบันดาลใจให้เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความสำเร็จ
สิ่งที่ผมมีความสุขมากคือ วันที่ผมได้เห็นน้องไปแข่งที่สหรัฐอเมริกาแล้วทุกคนลุกขึ้นมายืนปรบมือแล้วก็ยอมรับเรา
นางงามในความคิดของเมย่าไม่ใช่คนที่แค่สวยอย่างเดียวแต่มันต้องมีหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบรวมที่ทำให้ คำว่านางงามดูมีคุณค่าขึ้น
คือการเล่นแล้วดึงคนฟังได้อย่างเบิร์ตเองเบิร์ตคิดเสมอว่าคนไทยตั้งใจทำอะไรไม่แพ้ชาติใดในโลก
เติมเต็มพลังชีวิตได้ทุกคืนในรายการ Lightning Talk กับ Saisawan Khayanying ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม Family